เปิด zen seed pack สองร้อยยี่สิบแปด แพ็คจะได้เมเปิลหรือไม่นะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เริ่มเลยแพ็คแรกนะจ๊ะ แพ็คแรก ปึ้ง แพ็คสอง ปึ้ง แพ็คสาม ปึ้ง แพ็คสี่ ปึ้ง โอ้ย อะไรเนี่ย เราต้องการแค่ Maple Apple เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นของ rare นะคะ เก็บเป็น collection นะคะ สองร้อยแพ็คจะได้ไหม ตึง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 โห เซนล็อก คืองงมากเมล็ด เมล็ดหินอะคือแบบปลูกหิน โอ้ย อะไรทำไมมันเกลือจังเลยเนี่ย ไหนดูซิ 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 อุ้ย เมื่อกี้ อะไรแบบแวบปึง เปิดไปค่ะ ปึ้ง <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้ ปึ้ง ปึ้ง ไม่มีอะไรให้รู้เลยอ่ะ คือแบบไม่เห็นผ่านหน้าผ่านตา ไม่เห็นผ่านหน้าผ่านใจ เมเปิลผ่านไหนก็ได้ นี่เราต้องขอพรจากคิซุนิใช่ไหม เออ หมาป่า ไม่ใช่หมาป่า จิ้งจอกเก้าหางจงส่งผลผลิตที่เลิศเลิศมาให้ฉัน โอ้โห เลิศมากเลย taro flower <laughs> เกลือ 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 สำหรับเกลือนะคะ ว้าย เออ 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 ปึ้ง นอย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 เกิน น้อยเกิน เราต้องขอพรจากพระหรือเปล่า เรามาศาสนาพุทธกัวนะคะ ฉันขอพรให้ออก Maple Apple ปึ้งนะคะ งงมาก taro flower อีสองตัวนี้ไม่ได้อะไรเลย น้องทานุกิ โปรดอ้วกแอปเปิลให้ฉัน Maple Apple เกลือไม่ต้องหวังอะไรแล้ว เอาความถี่เข้าสู้ อุ้ย Maple Apple oh my god เปิดยังไม่ถึงร้อยแพ็คเลยนะคะได้ Maple Apple มาแล้วนะคะทำไมมันดวงดีจังเลยเนี่ย ทำไมมันดวงดีจังเลย oh my god เราต้องเปิดให้หมดนะคะคือแบบมีตั้งสองร้อยแพ็คมาดูว่าจะได้ Maple Apple มาเพิ่มไหม อุ้ยอะไรอ่ะปึ้งเลยนะนะเมื่อกี้แบบตื่นเต้นเวอร์ <laughs> ตื่นเต้นแบบใด ไม่ได้ตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะเอาความถี่เข้าสู้ค่ะ อุ้ย Maple Apple อยู่ข้างๆ ตึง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  มาดู มาดู ตุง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  โอ้โห Maple Apple ทุกคน oh my gosh ตุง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  อะดู โอ้โห เกลือเกลือคิซุเนะโปรดให้พรคิซุเนะโปรด ให้พรคิซุเนะคิซุเนะ นางจิ้งจอกเล่าเล่ โปรดให้ Maple Apple ชั้นเถิดนะ Maple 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 Apple Maple Apple Maple Apple Maple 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 เราจะได้ต้นเดียวจริงๆเหรอ เราจะได้ Maple Apple มาแค่ต้นเดียวจริงๆเหรอสองร้อยแพ็คสองร้อยยี่สิบแปดแพ็คเลยนะจ๊ะ ตุ้ง ตุ้ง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  แน่แนว แน่แนว ตึงตึงตุงตังแตงแตงแตงตุงตุงตุงตังตังแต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 งตุงตุงตังตังตัง ตูดูดู โอ้ย ทำไมเกลือจังเลยแค่ ตอนนี้ผ่านมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแพ็คแล้วนะจ๊ะได้ก็ยังได้ Maple Apple มาแค่อันเดียวเองนะจ๊ะทุกคนเออเพราะฉะนั้นไปต่ออีกเก้าสิบเก้าแพ็คเริ่ม มันจะได้อันเดียวจริงๆเหรอสองร้อยแพ็คเนี่ยหวังแบบสักสองสามต้นเลยนะเนี่ย สองสามต้นเลยนะ แปดสิบสาม แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด แปดสิบ แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดเก้าเออหกเก้า <laughs> จะกลับไปเจ็ดเก้าทำไม หกแปด หกเจ็ด หกห้า เอ้ยหกเจ็ดแล้วไปหกห้าเลยหกหกสี่เออนับเลขไม่ถูกนะคะพี่ควรไปเรียนคณิตศาสตร์มาใหม่นะคะเนี่ย ไปเลยค่ะมันใกล้จะหมดแล้วนะคะเหลืออีกหกสิบกว่าแพ็คเองทุกคน เจคือฉันเปิดแพ็คมาเยอะมากแต่เกลือมากเหมือนกัน เปิดไปแบบสองร้อยแพ็คแล้วได้ Maple Apple มาแค่อันเดียวเอง เจคิดว่าแพ็คนี้เกลือไหม เกลือสิจะเหลืออะไร มีแต่อีพวกโง่นั่นแหละมาเปิด อือหือ จริงปะ จริงปะ ออกไหมออกไหมคุณลุง อุ้ย Maple Apple ข้างๆเลย เจพูดถูกวะเนี่ยว่ามันเกลือ อีลุงช่วยฉันด้วยอีลุงขายไข่ โปรดออกมา <laughs> มานี่มานี่มานี่คนขายของตกแต่งบ้าน ฉันเชื่อว่าเธอรวยมากเพราะได้ของ อืม รวยมาก ไหนดูซิเธอขายอะไร Oh my gosh อุ้ยเทียนอันนี้สวยซื้อเลย <laughs> นี่ไปเลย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 ปึ้งเซนล็อก อ๋อ สองร้อยแพ็คได้อันเดียวเองเหรอแล้วแบบได้เร็วมากเลยนะมันเหลือตั้งร้อยกว่าแพ็คอะ คือแบบ Oh my gosh เธอจะไม่ออกจริงๆเหรอ โอ้โห Maple Apple อืม อ่าฮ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 ่าเกลือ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  เกลือเกลือเกลือ ตึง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  เฮ้ยเหลือยี่สิบสี่แพ็คแล้วนะเว้ย Maple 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 Energy Energy Maple Boost Maple Maple Apple Maple Apple โอ้โห เกลือคังเลยเกลือจังเลยเกลือจังเลย เกลือจังเลยเกลือจังเลยเกลือจังเลย เกลือจังเลยเกลือจังเลยโอ้โห จะบ้าแล้วเมื่อกี้ <laughs> ข้างๆเลยอ่ะขยับไปอีกหนึ่งก็ไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ ยังไงยังไงยังไงคลิปมาเยอะแล้วลองปล่อยเหมือนเดิมเกลือเหมือนเดิม สนาม skip เพิ่มเพื่อความรวดเร็วนะคะ <laughs> ฉันอยากได้อีกต้นหนึ่งได้หรือไม่ ขออีกต้นหนึ่งได้ไหม ขออีกต้นหนึ่งได้ไหม ขออีกสักต้นหนึ่งได้ไหมขออีกต้นหนึ่งได้ไหม เกลือครับทุกคนเกลือเหลืออีกหกแพ็คสุดท้ายนะคะ ยังไงยังไงเออนี่ <laughs> ลงอันนี้อีกแล้วไปค่ะไปไปอีกไปอีก สี่ สี่แพ็คสุดท้าย อุ้ยเมื่อกี้แอปเปิลผ่านหน้าปะ แบบ สามแพ็ค สองแพ็คสุดท้าย เออแพ็คสุดท้ายแล้วเราก็จะเชื่อว่ามันจะออกเมเปิลนะคะ ไปเลยค่ะ ปึ้งนะคะจบค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อีเวนต์นี้เราได้ Maple Apple มาสองต้นแล้วนะจ๊ะ คืออีต้นเนี้ยเปิดไปเท่าไหร่ ยี่สิบแปด แพ็คแล้วก็ได้มาเลยอ่ะ คือแบบตั้งแต่เกมเปิดอัปเดตมา แล้วเราก็ดองไว้มาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบแปด แพ็ค ได้เมเปิลไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ปลูกไปเลย อ้าว ปลูกไม่ได้ อ้าว ปลูกได้แล้ว นะคะ ก็เกลือนะคะ ที่จริงมันควรจะได้สักเพิ่มอีกสักสองต้นด้วยซ้ำนะคะทุกคน ก็ไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้ก็ฟิลฟิลนะคะ